สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะส้มก็จะมาพูดถึงเรื่องกางเกงนะคะ ก็คือเป็นกางเกงขาม้าหรือว่าขากระดิ่งนะคะ ก็มีเพื่อนๆนะคะทาง Facebook นะคะ แล้วก็ทาง IG เนี่ยถามส้มมาว่าควรจะเรียกว่ากางเกงขาม้าหรือว่ากางเกงขากระดิ่งดี เพราะว่าในความรู้สึกของส้มเนี่ยส้มก็เรียกได้ทั้งสองแบบนั่นแหละ ไม่มีอะไรผิดและก็ไม่มีอะไรถูกนะคะ เอาเป็นว่านะคะเดี๋ยวส้มจะมาเล่านะคะ ประวัติคร่าวๆนะคะของกางเกงขาม้า ขอบคุณสำหรับข้อมูลจาก dude.com Lifestyle Magazine ด้วยนะคะ ประวัติศาสตร์ที่ผ่านมานะคะ กางเกงขากระดิ่งนั้นจริงๆแล้วจะเห็นในชุดเครื่องแบบของทหารเรือในยุค 1800 นะคะ ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยทหารเรือนะคะจะต้องใส่กางเกงทรงขากระดิ่ง เพื่อป้องกันไม่ให้เหล่าทหารนะคะตกเรือได้นะคะ แล้วก็พอหลังจากสงครามโลกครั้งที่2นะคะ ทหารอเมริกันบางกลุ่มนะคะ ก็อยากมีการปรับโฉมรูปแบบ เพราะพวกเขาเนี่ยอยากให้เห็นว่ากางเกงขากระดิ่งที่ใส่ๆกันอยู่นั้นเนี่ยไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากนักนะคะ แต่สุดท้ายพวกเขาก็เป็นเสียงส่วนน้อยนะคะ เพราะว่าเกือบ 80% ของทหารส่วนใหญ่ก็ยังคง ชอบเครื่องแบบดีไซน์เดิมๆมากกว่านะคะ จนกระทั่งขยับมานะคะ กางเกงขาม้านะคะในยุค 60 กับ 70 ถือว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความเคลื่อนไหวของยุคฮิปปี้ เช่นเดียวกับยุคดิสโก้นะคะ แน่นอนอยู่แล้วค่ะ ความคลาสสิกของกางเกงขาม้านะคะ ไม่มีวันตายจริงๆนะคะ ปีต่อปีมาจนถึงปี 90 นะคะ ปี 2000 นะคะ เทรนด์กางเกงขาม้าก็กลับมาฮิตเหมือนเดิม แล้วก็กลับมา ในยุคนี้นะคะ เจเนอเรชันนี้นะคะ ก็จะเห็นกันมากเลยนะคะ ว่ากางเกงขาม้าหรือว่าขากระดิ่งเนี่ย ก็ยังเป็นที่นิยมของสาวๆเลยนะคะ ตัวแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นนี่เลย เวลาส้มเก็บนะคะ ส้มก็จะม้วนไว้อย่างนี้ จะได้ไม่เปลืองที่เวลาที่ส้มเก็บด้วยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็น อ้าว ไม่ใช่คนละตัว ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ ไป และนี่นะคะก็เป็นกางเกงขาม้านะคะของส้มนะ ความกว้างนะคะของขากางเกงขากระดิ่งตัวนี้นะคะ อยู่ที่ 12 นิ้วนะคะ ก็ถือว่ากว้างมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยส้มได้มาจากมันเป็นเหมือนงานเอาท์เล็ตนะคะของ โรบินสันนะคะ เพราะว่าเขามาจัดแบบว่างาน outlet อะไรเงี้ยค่ะ ตัวนี้น่าจะเป็นของซาร่านะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยได้แกะป้ายเอาไว้แล้ว เพราะว่ามันเป็นของ outlet นะคะ เขาก็เลยเอาป้ายออก แต่ว่ามันก็ยังพอมีเหลืออยู่บ้างนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป้าก็จะยาวประมาณ 12 นิ้วนะคะ 12 นิ้วครึ่งนะคะ ระหว่างเอวนะคะกับถึงเป้าเนี่ย 12 นิ้วครึ่ง ก็ถือว่าเป็นเอวสูงนะคะ ตอนนี้เนี่ยส้มมาหลงรักกางเกงเอวสูงมากๆ เพราะว่ากางเกงเอวสูงเนี่ยมีข้อดีก็คือว่าสามารถเก็บพุงน้อยๆของเราไว้ได้นะคะผ้าดีมากๆนะคะ เห็นไหมคะ ผ้าแบบคือมันยืดได้เลยอะ่ะ มันยืดได้ดีมากนะคะส้มว่าทุกวันนี้แฟชั่นนะคะ เริ่มจะกลับมาเหมือนเดิมแล้วก็คือว่า สมัยก่อนเนี่ยตอนที่ส้มเป็นเด็กเนี่ยส้มก็เห็นพี่สาวส้มเนี่ยใส่กางเกงขาม้าขากระดิ่งแบบนี้เลย แล้วก็ใส่กางเกงเอวสูงขากระบอก ใส่เสื้อทับในอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าในยุคนี้ก็จะมีเสื้อ crop เพิ่มเข้ามา ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบ คือมันรู้สึกดีอะที่แบบแฟชั่นเก่าๆอย่างเงี้ยมันเริ่มกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ตัวต่อไปนะคะจะเป็นสียีนนะเป็นตัวที่ส้มน่ะ must have มากๆ แล้วส้มรู้สึกว่าส้มชอบ ตัวนี้เนี่ยส้มได้มาในราคา น่าจะ 390 นะคะ ผ้าดีมากๆ เห็นไหมนี่คือด้านหลังนะคะ เวลาใส่นะคะ ส้มก็จะชอบแบบใส่กับเสื้อ crop เอยใส่กับเสื้อเชิ้ตเอยอะไรอย่างเงี้ย แต่ตัวนี้เนี่ยความกว้างของขานะคะอยู่ที่ 10 นิ้วครึ่งนะคะ ก็ถือว่า เป็นกางเกงขาม้ากึ่งกึ่งขากระดิ่งนั่นแหละนะคะ ก็ถือว่าน่ารักดีอ่ะ มันสวย แล้วก็เวลาที่เราใส่เนี่ย เวลาที่เราเดินเนี่ยมันคล่อง เพราะว่ามันเป็นผ้ายืด ยืดแค่ไหนอะหรอ นี่ เดี๋ยวยืดให้ดู เห็นไหม ตัวนี้ส้มใส่เป็นไซส์ L นะคะ ตัวนี้สีดำก็ส้มก็ใส่เป็นไซส์ L เหมือนกันนะคะ ถือว่า ชอบอะเพราะว่าผ้ามันสวยเนื้อยีนมันดีมากๆนะคะ เวลาที่ใส่กางเกงขาม้าขากระดิ่งเนี่ย มันจะมีช่วง curve นะคะ พอมีช่วง curve ของช่วงเอว แล้วก็จะมีช่วงสะโพกนะคะ แล้วก็มารัดตรงหน้าขานิดนึง หลังจากนั้นก็บานๆ มันจะมีความเท่ ปนความเซ็กซี่เล็กๆอะไรเงี้ยค่ะ มีแค่ตัวสีดำนะคะ1ตัว แล้วก็ตัวสียีนเนี่ย1ตัวเนี้ยคือพอแล้ว คือจบแล้ว คือรู้สึกว่าสียีนเนี่ยมัน match ได้กับเสื้อทุกสี แล้วก็สีดำเนี่ยก็ match กับเสื้อทุกสีเหมือนกัน โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ กับการรีวิวกางเกงขาม้าหรือขากระดิ่งนั่นแหละ จะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็ถือว่าเป็นแฟชั่นกางเกงที่ฮิตตลอดกาลนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ส้มก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เย้